ท่ามกลางการพัฒนาอย่างรวดเร็วของจังหวัดเชียงใหม่ทำให้สภาพคลองแม่ข่ามีปัญหาเรื่องน้ำเน่าและการตื้นเขิน กรมทรัพยากรน้ำร่วมกับกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินการขุดลอกคลองและบำรุงรักษาภายใต้ชื่อโครงการคืนคลองให้น้ำไหลคืนความใสให้แม่ข่าเพื่อให้คลองแม่ข่ามีสภาพใสสะอาดอันส่งผลที่ดีต่อแม่น้ำปิงอันเป็นต้นน้ำที่สำคัญของประเทศไทย
เป็นโครงการที่ช่วงแรกเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จ เราก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนขอความร่วมมือในการที่จะร่วมกันขุดลอกคลองให้น้ำมันไหลดีขึ้นให้มันลึกขึ้นพี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือดี
คืนคลองให้น้ำไหลคืนความใสให้แม่น้ำทั่วประเทศกรมทรัพยากรน้ำ